วันนี้มาดูฉากจำจากหนังเรื่องพ่อหอยโข่งนะครับซึ่ง ออกฉายเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม ปีสองพันยี่สิบสามนะครับ สมัยนั้นผมยังดูอยู่ที่โรงหนังอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับก็ไปดูเรื่องนี้แหละครับเพราะว่า มีคนบอกว่าเรื่องนี้จะตลกนะครับเพราะมีคุณเด่นดอกประดู่สมัยนั้นคุณเด่นกำลังเรียกว่ากำลังโด่งดังนะครับ ผมก็ไปดูกับเพื่อนนะครับ ก็ ฉากที่จำกลายเป็น สิ่งที่เหนือความคาดหมายนะครับของเด็กๆอย่างผมในสมัยนั้นนะครับ นี่คือรถบัส รถเมล์นะครับซึ่งเอามาดัดแปลงเป็น รถวงดนตรีพ่อหอยโข่งนะครับ สิ่งที่ผมจำแล้วก็ติดตามมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือ การได้เห็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังในสมัยนั้นนะครับคุณสายัณห์ สัญญานะครับท่านนี้แหละครับ ร้องเพลงจูบมัดจำ ซึ่งในหนังบอกว่าเป็นการประกวดร้องเพลงของ สามนักร้องที่ต้องแข่งขันกันชิงเงินรางวัลนะครับ ก็คือคุณเด่นดอกประดู่แล้วก็คุณอีกท่านหนึ่งนะครับคุณคัมภีร์แสงทอง แล้วก็ท่านนี้แหละครับเรียกว่าเหนือความคาดหมายของผมกับเพื่อนจริงๆนะครับเพราะว่า สมัยนั้นนะไม่คาดคิดว่าจะเห็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างสายัณห์ สัญญานะครับอยู่บนจอหนัง แล้วก็ได้เห็นกันแบบชัดๆนะครับสมัยนั้นยังดูในโรงหนังนี่ยังไม่มีเส้นฝนเยอะแบบนี้นะครับก็ นี่เป็นกรรมการนะครับที่ให้คะแนนนะครับเป็นไปตามบทบาทในหนังนะครับแต่ว่า ในหนังเรื่องนี้ก็คือ บอกว่าเป็นการถ่ายทำสายัณห์ สัญญานะครับ เห็นไหมครับ มีสแตนของวงดนตรีสายัณห์ สัญญานะครับ เล่นไว้เมื่องานลอยกระทงปีสองพันยี่สิบสองนะครับที่แดนเนรมิตนะครับที่ถ่ายทำเรื่องนี้แหละครับผู้สร้างก็จะเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับแดนเนรมิตนะครับก็ถ่ายทำฉากที่คุณสายัณห์ สัญญาไปเล่นดนตรีนะครับแล้วก็นำมาแปะ รวมกันกับ นักร้องอีกสองท่านก็คือคุณ คัมภีร์แสงทองนะครับและคุณเด่นดอกประดู่นะครับก็ออกมาเป็นเรื่อง พ่อหอยโข่งนะครับ ก็เป็นอันว่าสมัยนั้นที่ผมกับเพื่อนตั้งใจจะไปดูฉากตลกๆในเรื่องพ่อหอยโข่งนะครับแล้วก็ไปดูนางเอกซึ่งตอนนั้นคนต่างจังหวัดกำลังหลงไหลเป็นที่สุดนะครับก็คือคุณ สุพรรษาเนื่องพิรมนะครับ แต่ว่าพอดูหนังจนจบแล้วสิ่งที่จำได้ก็ กลายเป็นจำว่าเรื่องนี้มีนักร้องลูกทุ่งที่ชื่อสายัณห์ สัญญาซึ่ง มาแสดงหนังเป็นครั้งแรกนะครับอยู่ ในเรื่องนี้แหละครับ สมัยก่อนนั้นเขาบอกว่าสายัณห์ สัญญาจะไม่แสดงหนังเลยนะครับจะไม่ออกทีวีเลยนะครับเพราะว่า ถ้าคนเห็นหน้ากันบ่อยๆนะครับเวลาไปเล่นดนตรีแล้วก็เก็บสตังค์ สมัยแต่ก่อนเก็บสตังค์ค่าเล่นดนตรีแพงนะครับ ตัวหนังนี่ห้าบาทถึงสิบสองบาท แต่ดนตรีนี่ถ้ามาเล่นก็คนละหกสิบบาทคนละเจ็ดสิบบาทแล้วนะครับ จึงเป็นเรื่องที่ ผมกับเพื่อนที่ไปดูแล้วก็ตื่นเต้นนะครับ ไปเล่าบอกคนอื่นนะครับที่ยังไม่เคยดูเรื่องพ่อหอยโข่งนะครับบอกว่าให้ไปดูซะ เพราะว่าจะได้เห็น สายัณห์ สัญญาร้องเพลง จูบมัดจำเพลงนี้แหละครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกฉากหนึ่งนะครับที่ตื่นเต้นไม่แพ้กันก็คือ คุณคัมภีร์แสงทองนะครับซึ่งตอนนั้นก็รู้แล้วครับว่า เขามีเพลงที่ โด่งดังนะครับ สมัยที่ผมฉายหนังกลางแปลงก็ยังเปิดเพลงของคุณ สายัณห์ สัญญาแล้วก็คุณคัมภีร์แสงทองนะครับแต่มาเจอตัวจริงในจอหนังนะครับ นี่แหละครับคุณคัมภีร์แสงทอง ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรนะครับ เรียกว่าพอรู้ว่ามีเพลงนี้นะครับก็รีบไปตามหาตลับเทปนะครับสมัยก่อนยังเป็นตลับเทปเพลงนะครับตลับหนึ่งก็สี่สิบห้าบาทห้าสิบห้าบาทนะครับ ซื้อเพื่อที่จะมาเปิดเพลงนี้แหละครับเพลงชื่อเดือนลับฟ้านะครับ ก็เป็นเพลงที่เวลาเราดูในจอหนังแล้วจะเพราะนะครับเพราะว่าเราได้เห็นหน้านักร้องแบบ เต็มตานะครับ นี่แหละครับคือความสุขอย่างหนึ่งของการที่ได้ดูหนังในสมัยก่อนนะครับแล้วก็ไปเจอสิ่งที่ ตัวเองชอบโดยที่ไม่ได้คาดหมายนะครับตามปกติเวลาจะไปดูหนังนี่ผมกับเพื่อนจะต้อง รู้ก่อนล่วงหน้าเสมอนะครับว่าใครแสดงนะครับมีอะไรนะครับต้องไปยืนดูโปรแกรมหนังที่เขาติดก่อนนะครับให้เห็นรูปเห็นอะไรนะครับเฉพาะเรื่องนี้นะครับ ไปแบบกระทันหันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตอนที่ สักประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยต้องออกไปฉายหนังเร่กันแล้วนะครับแต่ว่าวันนั้นหนีเท่าแก่ไปนะครับเขาจะไปดูสุพรรษาจะไปดูเด่นดอกประดู่เรื่องพ่อหอยโข่งนี่แหละครับแล้วบังเอิญไปเจอ นักร้อง เรียกว่าในดวงใจเลยนะครับสองท่านก็คือ สายัณห์ สัญญาแล้วก็คัมภีร์แสงทองนะครับจากหนังเรื่องพ่อหอยโข่ง